ต่อไปนี้สิได้มามหาลัยดูๆได้ค่ะบ่แม่นหยังดอกมาเล่น Wi-Fi ผูกอูนอนเอา <laughs> โอ้ย ติดตามครับคุณครูบ่ทันเป็นคุณครูค่ะเป็นครูกันแท่หน้าไปก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับคำข้อมูลนี้เนาะค่ะบ่จำเป็นต้องเป็นนางวันทอง ก็ฮักเดียวใจเดียวได้ เว้าเจ้าของเองนะคะ <laughs> ถืกไม่แซ่อ้ายคักๆใส่ชุดนักศึกษาไล่ว่าซั่นเอาอยู่ผู้เดียวเนาะ เหงาแฮงเด้ค่ะคุณหน้าว่าซั่น เออตอมเข้าไป หัวหน้าทาครีมทาผิวเลย สอนอิหยังสอนสังคมค่ะ สอนในทุกอย่างค่ะ ยกเว้นสอนวิชาหลายใจเพราะว่าเป็นคนฮักเดียวใจเดียวแหมค่ะ ค่ารมดีจังว่าซั่น เอ้าเป็นหยังน้ำข้อเสือหนูแหม่ มันบ่ได้เลิกฝันเด้ โอ้ยเนาะ พุ่นแล้วแคปชั่นว่าซั่น บ่จำเป็นจบไปเรียนครูบ่จำเป็นจบไปต้องไปเป็นครูเด้อค่ะ อยากมีแฟนแบบเธอว่าซั่น กดติดตามแล้วนะครับว่าซั่นโอ้ขอบคุณค่ะ สงสัยมีคนหวงหนึ่งอัตราแน่เลย อย่าปากค่ะเพิ่นอยู่ในไหลนี่ล่ะค่ะ ปิยฉัตรเรียนหลักสูตรห้าปีเป็นปีสุดท้ายเนาะค่ะปีสุดท้ายที่แบบว่าที่ได้เรียนห้าปีเนาะค่ะแล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพค่ะอสมว่าซั่น ไผนอทักข้อเสือน้องมีคนเดียวเลยค่ะโอ้สวัสดีค่ะพี่หมออ้อย ตาฮักเนาะว่าสั่นโอ้ขอบคุณค่ะ ชี้แชทลับพร้อม จีบได้บ่ครับ คนจีคนถามนี่สิจีบเองบ่คะ ถ้าคนถามสิจีบเองกะ บ่ว่างค่ะเพราะว่า เพราะว่ามีคนถามอยู่แล้วแหมค่ะ ถามแม่จอยก่อนค่ะ หมดขึ้นละ